สนับสนุนโดย 7-Eleven แวะเมื่อไหร่ก็ใจฟู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลามาอัปเดตแง่มุมธุรกิจข้อคิดทางการตลาดและไม่พลาดกับเทรนด์เทคโนโลยีในการตลาดเงินล้านค่ะ เราพบเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 11 นาฬิกาแบบนี้นะคะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับแอมมี่ทวันรัตน์ค่ะ
เพนพัสวีค่ะ
มีหลากหลายช่องทางเลยค่ะ ที่คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้สดๆเลยนะคะ ผ่านทางหน้าจอของ TNN หมายเลข 16 นี้ค่ะ แล้วก็ยังมีในช่องทางออนไลน์ด้วยนะคะที่ True ID Facebook Page ของเราที่ TNN Live แล้วก็ YouTube และ TikTok ที่ TNN ออนไลน์ด้วยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะเมื่อสักครู่เห็นพี่จองคันแหลนแม่
ค่ะ
กลับมาแล้วนะคะกลับมาเซเว่นมาปฏิบัติการ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้หูมีหลากหลายเลยตั้งแต่น้องเนยนะ
เออ
มาจนถึงนี่วงบาสนะ
ค่ะ
ล่าสุดมีพนักงานเซเว่นนั่นคือพี่จองคันแลนนะเรียกว่าใจฟูกันนะเข้าเซเว่นกันได้ค่ะส่วนข่าวคราวความเคลื่อนไหวในแวดวงธุรกิจการตลาดวันนี้นะเดี๋ยวพาไปติดตามเรื่องของมิสเตอร์.ดีไอวาย
อ๋อ ค่ะ <chuckles>
กันหน่อยนะเป็นค้าปลีกจากมาเลเซียที่เข้ามารุกตลาดในประเทศไทยโอ้โห
ค่ะ
ปีนี้ปีที่ 9 แล้วแอมมี่ประเด็นคือเขาเปิดขยายสาขาต่อเนื่อง
อืม
ล่าสุดเขาบอกว่าเขาไปครบ 77 จังหวัดแล้วนะคะ และหลังจากนี้บอกว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้กำลังซื้อระมัดระวังแบบนี้จะทำอย่างไร ผู้บริหารบอกว่ายังคงเดินหน้าขยายสาขาต่อนะคะ กลยุทธ์เป็นอย่างไรทำไมก็ถึงมียอดขายที่เติบโตต่อเนื่องเดี๋ยววันนี้มาติดตามกันค่ะ
นอกจากนี้ต้องไปดูบทบาททางธุรกิจของคุณอีลอน มัสก์ด้วยนะคะ หลังจากเกิดเหตุ X ขัดข้องไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็เลยออกประกาศใหม่ที่น่าจะทำให้นักลงทุนในธุรกิจหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างของเขาเนี่ยชื่นใจกันน่าดูทีเดียวใจฟูเหมือนกันนะ
ใจฟูไหม <laughs> ค่ะ
แต่ไม่ใช่พี่จองกับครั้งนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้ติดตามในมุมของ X กันด้วยแล้วก็คุณอีลอน มัสก์นะคะ ในขณะเดียวกันอันดับแรกพาคุณผู้ชมมาติดตามดูหนึ่งธุรกิจค่ะที่ยืนยันนะคะว่าเศรษฐกิจชะลอตัวในไทยนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อยอดขาย คือพูดได้อย่างเต็มปากเลยจากฝั่งของ มิสเตอร์.ดีไอวาย นะคะซึ่งเป็นค้าปลีกอุปกรณ์ของตกแต่งบ้านแล้วก็ไลฟ์สไตล์นะคะที่ทำธุรกิจในไทยมายาวนานกว่า 9 ปีแล้วสัญชาติมาเลเซียนะคะ ในปัจจุบันเราเห็น มิสเตอร์.ดีไอวาย โอ้โหสาขาเยอะนะคะ น่าจะมีมากกว่า 1,000 สาขาแล้วละค่ะ ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ที่ต่างจังหวัดด้วยเพราะว่าเขาครอบคลุมทั้งหมด 77 จังหวัดแล้ว ตอนนี้ประกาศเลยเดินหน้าตามแผนนะคะเพราะว่ายังคงเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งก็เดี๋ยวจะขยายสาขาเพิ่มเติม ตลอด 3 ปีนี้เดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นสาขาเพิ่มอีกถึง 500 สาขาทีเดียว
โอ้
ครอบคลุมทั้งในห้างแล้วก็นอกห้างด้วยนะคะด้วยงบประมาณกว่า 2,000 ล้านบาทค่ะ วันนี้ก็ติดดูกลยุทธ์ของ มิสเตอร์.ดีไอวาย กันหน่อยที่ยังคงโตได้ดีทีเดียวจากฝั่งของคุณแอนดี้ชิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท มิสเตอร์.ดีไอวาย Holding ประเทศไทยจำกัดมหาชน เขาบอกว่าบริษัทได้ขยายเข้ามาในไทยตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบันก็เป็นระยะเวลา 9 ปีค่ะ โดยเติบโตเป็นผู้นำด้านค้าปลีกในระดับประเทศที่นำเสนอสินค้ามากกว่า 15,000 รายการใน 6 หมวดหมู่หลักนะคะ ตั้งแต่อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ไปจนถึงของใช้ในบ้านที่จำเป็น ล่าสุดก็เพิ่งฉลองสาขาครบ 1,000 แห่งไป แล้วก็ยังมีแผนขยายสาขาในไทยต่อเนื่องอีก โดยที่ปีนี้จะเปิดสาขาเพิ่มอีก 200 สาขาทั่วประเทศ ในขณะเดียวกันก็จะยกระดับประสบการณ์ลูกค้า และเสริมด้วยนวัตกรรมอย่างเช่นรูปแบบร้านค้า Mr. DIY 2.0 ที่เป็นการออกแบบสาขารูปแบบใหม่ขนาด 1,000 ตารางเมตรขึ้นไป ซึ่งปัจจุบันสาขารูปแบบ 2.0 นั้นเปิดให้บริการแล้ว 2 แห่งนะคะ ก็คือที่ซีคอนศรีนครินทร์แล้วก็เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวานค่ะ โดยที่คุณอานุภาพคงมาลัยรองประธานบริหารฝ่ายการตลาดของ Mr. DIY บอกว่าแผนการเปิดสาขาในไทยนั้นจะมีที่ทำเลหลักอย่างเช่นในศูนย์การค้าห้างค้าปลีกและก็สาขาแบบ stand alone ที่จะทำให้สามารถเข้าไปถึงระดับอำเภอและก็ตำบลทั่วประเทศได้ โดยภายในระยะเวลา 3 ปีจากนี้ไปจนถึงปี 2570 มีแผนจะเปิดสาขาเพิ่มอีก 500 สาขา ภายใต้งบลงทุนปีละ 2,000 ล้านบาทต่อเนื่องไปทุกปีค่ะ
สำหรับแบรนด์ร้าน มิสเตอร์.ดีไอวาย นะคะ เริ่มต้นธุรกิจในประเทศมาเลเซียเมื่อปี 2548 หรือว่า 20 ปีที่แล้ว สาขาแรกบอกว่าอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์ ต่อมาก็ขยายสาขาไปทั่วประเทศมาเลเซีย และประเทศอื่นๆด้วยค่ะ ส่วนการเข้ามาในประเทศไทยเมื่อ 9 ปีที่แล้ว เปิดสาขาแรกที่ซีคอนสแควร์ ตัวเลขสาขาจนถึงปัจจุบัน 1,004 สาขาด้วยกัน คือตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน เปิดสาขาใหม่ 72 สาขาด้วยกัน มีพนักงานกว่า 10,000 คนค่ะ ข้อมูลจากรายงานวิจัยตลาดของ Frost and Sullivan พบว่า มิสเตอร์.ดีไอวาย เป็นผู้ประกอบการค้าปลีกอุปกรณ์ตกแต่งบ้านและสินค้าไลฟ์สไตล์ทั่วไปที่ใหญ่ที่สุดและเติบโตเร็วที่สุดด้วย ซึ่งก็เป็นข้อมูลเฉพาะในประเทศไทยนะคะ โดยในปี 2566 มีส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ประมาณ 7.4% ด้วยกัน หากเปรียบเทียบเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจค้าปลีกที่มีจำนวนสาขามาก หรือว่า chain retailer ก็พบว่าปี 2566 มิสเตอร์.ดีไอวาย มีส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ประมาณ 35.6% เมื่อพิจารณาจากรายได้ค่ะ มาดูผลประกอบการย้อนหลัง 3 ปีกันหน่อยสำหรับในประเทศไทยนะคะ ก็พบว่าเติบโตต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ ปี 2565 มีรายได้จากการขายกว่า 9,900 ล้านบาท กำไร 1,000 ล้านบาทเศษๆนะคะ ส่วนปี 2566 ค่ะ รายได้จากการขายเพิ่มเป็น 12,800 ล้านบาท กำไรกว่า 1,300 ล้านบาท และปีล่าสุดคือ 2567 มีรายได้จากการขายเพิ่มขึ้นเป็นกว่า 16,000 ล้านบาท และมีกำไรกว่า 1,700 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ คุณอนุภาพบอกนะคะว่าบริษัทได้ใช้ประโยชน์จากการประหยัดต่อขนาดหรือว่า Economy of Scale จากการจัดหาสินค้าของเครือข่าย รวมที่ดำเนินกิจการค้าปลีกภายใต้แบรนด์ มิสเตอร์.ดีไอวาย รวมทั้งบริหารจัดการด้านโลจิสติกส์และคลังสินค้าเอง ก็เลยช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้มีประสิทธิภาพ สามารถที่จะจำหน่ายสินค้าได้ในราคาที่ย่อมเยานะคะ ส่วนสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันบอกว่าต้องติดตามถึงผลกระทบในเรื่องของกำแพงภาษีต่อไป แต่สำหรับ มิสเตอร์.ดีไอวาย บอกว่าไม่น่าจะได้รับผลกระทบ โดยจากการสำรวจข้อมูลลูกค้าก็พบว่าสิ่งที่ลูกค้าคำนึงถึงเรื่องของราคาค่ะมาเป็นอันดับแรก โดยยอดซื้อต่อบิลของลูกค้าเฉลี่ยอยู่ที่ 172 บาทถึง 175 บาทต่อบิลต่อคน และใน 1 บิลก็จะซื้อสินค้าประมาณ 4 ชิ้นนะคะ ถัดมาคือสินค้าที่มีความหลากหลายเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ขณะเดียวกันก็มีจำนวนสาขามากและก็ต้องตั้งอยู่ใกล้บ้านด้วย นอกจากนี้ในการทำวิจัยร่วมกับนิวสันยังพบว่ากลุ่มลูกค้าหลักจะเป็นตลาดแมส และก็ลูกค้าระดับล่างเป็นหลัก รวมถึงกลุ่มครอบครัว แต่ว่าในช่วง 2 ปีนี้กลุ่มลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการมากขึ้น เป็นกลุ่มกลางและก็บนเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มแม่บ้านที่มีกำลังซื้อ มีอายุประมาณ 35 ปีขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกลยุทธ์นะคะ แล้วก็มุมมองในการทำตลาดในประเทศไทยของ มิสเตอร์.ดีไอวาย กันหน่อยค่ะ
เทรนด์พฤติกรรมผู้บริโภคณปัจจุบันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ผมว่าตั้งแต่โควิดนะครับทำให้พฤติกรรมการผู้บริโภคเปลี่ยนไปตั้งแต่ในเรื่องของการ ไลฟ์สไตล์การใช้จ่ายนะครับออนไลน์ออฟไลน์ในเรื่องของการแต่งบ้านที่มีเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จนมาถึงณปัจจุบันเองเนี่ย ด้วยภาวะเศรษฐกิจ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะครับที่ เรายังต้องติดตามกันต่อไปนะครับแล้วเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นไม่ว่าเป็นค่าน้ำมันหรือค่าอื่นๆนะครับทำให้ ผู้คนเนี่ยเริ่มหันมามองการประหยัดค่าใช้จ่าย และมองอะไรที่คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ในมุมของ มิสเตอร์.ดี.ไอ.วาย. เองเนี่ยเรามีสินค้ามากกว่า 15,000 รายการนะครับที่มีหลากหลาย category ไม่ว่าจะเป็นของใช้ในบ้าน อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ เครื่องเขียนนะครับ หลอดไฟ อุปกรณ์อิเล็กทริกต่างๆ หรือของเล่นและของอื่นๆนะครับซึ่งมีหลากหลายสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรามีราคาที่ถูกคุ้มเสมอ บวกกับสาขาที่เรามีกว่า 1,000 สาขา ไม่ว่าจะเป็นตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำต่างๆ ตาม community mall ต่างๆ หรือตามสาขา standalone ต่างๆเนี่ย มิสเตอร์.ดี.ไอ.วาย. เองเนี่ยเรามองเป็นแบรนด์ที่เป็นส่วนช่วยให้คนไทยได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากยิ่งขึ้น จากการที่มาซื้อสินค้าของเรา เราขยายสาขาเพิ่มขึ้น นะครับปีนี้เราขยายสาขา 2025 เนี่ยเราขยายตั้งเป้าขยายสาขาอยู่ที่ 200 สาขา ก็จะเข้าไปถึงระดับอำเภอ ระดับตัวเมืองมากยิ่งขึ้น ก็เป็นการเปิดโอกาสให้ลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดที่ยังอาจจะมีมิสเตอร์.ดี.ไอ.วาย. น้อยอยู่ หรือบางตำบลที่ยังไม่มีมิสเตอร์.ดี.ไอ.วาย. เข้าไปถึง พอเข้าไปถึงแล้วลูกค้าก็มีโอกาสที่จะได้เข้ามาสัมผัสประสบการณ์การช็อปที่เราสำหรับมิสเตอร์.ดี.ไอ.วาย. ปัจจัยท้าทายของเราเองเป็นเรื่อง internal มากค่ะครับว่าเราจะขยายสาขาไปให้ถึงลูกค้ามากที่สุดยังไง
โอ้โห เป็นยังไงคะผลงาน ผลประกอบการ 3 ปีหลังที่เปิดเผยล่าสุด ทะลุพันล้านนะสำหรับกำไรทุกปีเลยจะทะลุ 2,000 ล้านบาทอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ คือทั้งยอดขายและกำไรเติบโตสวนกระแสเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับเพราะว่าไม่ใช่แค่ในประเทศไทย ทั่วโลกของเขาก็มีผลประกอบการที่เติบโตกลยุทธ์ของเขาคือหนึ่งในนั้นคือความหลากหลายของสินค้าต้องยอมรับนะคะว่าเข้าไป
อืม
ที่ร้านนี่
เดินเพลินนะคะ
เดินเพลินคือถ้าไปทั้งครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
จะ
ไปคนละมุมเลยล่ะอืม
ไปคนละมุมได้เลยแล้วก็ค่อยมาบรรจบกันนะคือของเขามีหลากหลายดังนั้นเนี่ยจุดเด่นของเขาคือเรื่องนี้และที่สำคัญคือการขยายสาขาให้ใกล้แล้วก็เข้าถึงลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะมีอะไรนึกไม่ออกใกล้ๆงั้นเดินเข้าไป
อา
ที่สำคัญคือเขาบอกว่าราคาเขาย่อมเยาดังนั้นก็ไม่แปลกใจในยุคนี้นะที่สามารถมีกลยุทธ์ที่สร้างการเติบโตทั้งยอดขายและกำไร สวนกระแสจริงๆ
ค่ะทำได้ดีมากๆเรื่องความประหยัดต่อขนาดด้วยนะคะนี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งนะคะที่เราต้องเรียนรู้กันเอาล่ะพาคุณผู้ชมขยับไปดูสถานการณ์ที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะกับแผนการของสหรัฐในการดึงธุรกิจให้กลับมาผลิตในประเทศที่น่าจะส่งผลกระทบต่อ
ยกมือเลย ใช่ อืม
Apple ไม่มากก็น้อยค่ะเพราะล่าสุดดูเหมือนว่า Apple จะเผชิญความเสี่ยงนะคะจากการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐได้ประกาศและเป็นลักษณะของการข่มขู่นะคะ <laughs> ว่าอาจจะมีการเก็บภาษีสำหรับ iPhone ที่ผลิตจากต่างประเทศและนำเข้ามาขายในสหรัฐเพิ่มมากขึ้นถึงหลัก25%ทีเดียวนอกจากนี้เนี่ยกำลังพิจารณาอยู่ด้วยว่าจะเสนอให้มีการเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากสหภาพยุโรปสูงถึงหลัก50%ด้วยค่ะนับเป็นการจุดชนวนความตึงเครียดทางการค้ารอบใหม่ของสหรัฐให้ปะทุขึ้นมานะคะ
อืม
ในฝั่งของคุณโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐได้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อตลาดโลกอีกครั้งโดยประกาศแผนเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากสหภาพยุโรปในอัตราสูงถึง50%ค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2025 พร้อมทั้งระบุด้วยว่าอาจจะเก็บภาษี iPhone ที่นำเข้าจากต่างประเทศในอัตรา25%ถ้าหากว่า Apple ไม่ย้ายสายการผลิตกลับมายังสหรัฐนะคะซึ่งการประกาศดังกล่าวก็เกิดขึ้นผ่านโพสต์ในแพลตฟอร์ม Truth Social ของคุณทรัมป์และก็สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อตลาดหุ้นทันทีค่ะดัชนีสำคัญทั้งในสหรัฐและยุโรปปรับตัวลดลงขณะที่นักลงทุนแห่เข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็ส่งผลให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นนะคะส่วนผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับตัวลดลงจากความกังวลเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวค่ะ
สำหรับ Apple เองนะคะเป็นบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ของสหรัฐที่มี iPhone เป็นสินค้าหลักเผชิญแรงกดดันอย่างมากนะคะเพราะว่าปัจจุบันโรงงานผลิต iPhone ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในอินเดียและจีนหากคำขู่ของคุณทรัมป์กลายเป็นจริงต้นทุนการผลิตอาจจะเพิ่มขึ้นหลายร้อยดอลลาร์ต่อเครื่องก็ส่งผลให้ราคาขายปลีกในสหรัฐสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนั่นเองค่ะแม้ว่า Apple จะมีแผนขยายการผลิตในอินเดียและได้ประกาศลงทุนถึง 5 แสนล้านดอลลาร์ในสหรัฐภายใน 4 ปีข้างหน้า แต่แผนดังกล่าวยังไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อย้ายการผลิต iPhone กลับประเทศแต่อย่างใด ซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่าการตอบสนองต่อคำขู่ของคุณทรัมป์อาจเป็นเรื่องยากนะคะ ถ้าจะใช้ระยะภายในเวลา 3-5 ปีค่ะคุณทรัมป์ได้กล่าวในเวลาต่อมานะคะว่าภาษีใหม่นี้อาจจะครอบคลุมถึงสมาร์ทโฟนจากผู้ผลิตรายอื่นด้วยค่ะยกตัวอย่างนั่นคือ Samsung นะคะโดยระบุว่าใครก็ตามที่ผลิตสินค้าประเภทนี้จะต้องอยู่ภายใต้นโยบายเดียวกันพร้อมย้ำว่าเขาไม่ได้ต้องการข้อตกลงแต่หากบริษัทใดสร้างโรงงานในสหรัฐก็จะได้รับการยกเว้นภาษีนั่นเองนะคะด้านสหภาพยุโรปไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะโดยคุณมารอสเซฟโชวิสนะกรรมาธิการการค้าของ EU ก็ระบุว่า EU คงมุ่งมั่นในการเจรจาเพื่อให้ได้ข้อตกลงที่เป็นธรรมต่อทั้งสองฝ่ายพร้อมย้ำว่าความสัมพันธ์ทางการค้าควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกันไม่ใช่การข่มขู่นะคะนักวิเคราะห์ทางการเมืองระบุว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของคุณทรัมป์อาจจะมีจุดประสงค์ทางการเมืองโดยเฉพาะในช่วงที่การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐกำลังจะใกล้เข้ามาอาจจะใช้ประเด็นการค้ากับต่างประเทศเพื่อกระตุ้นฐานเสียงทั้งนี้คุณทรัมป์เคยออกมาตรการภาษีลักษณะเดียวกันในอดีตนะคะตั้งแต่ช่วงปี 2018 ถึง 2019 ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อราคาสินค้าหลายประเภททั่วโลก รวมถึงสร้างความไม่แน่นอนให้กับห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกด้วย สถานการณ์การค้าโลกอาจจะกลับเข้าสู่ภาวะตึงเครียดอีกครั้งนะคะ หากสหรัฐเดินหน้าเก็บภาษีตามแผนที่คุณทรัมป์เสนอ แน่นอนส่งผลโดยตรงต่อผู้บริโภค นักลงทุน และบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่โดยเฉพาะ Apple ซึ่งก็อยู่ในแนวหน้าของศึกภาษีครั้งนี้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห เห็นแล้วท้อใจแทนคุณทิมคุกเหมือนกันนะเวลานี้
ค่ะ
เพราะว่าการจะไปปรับเปลี่ยนห่วงโซ่อุปทานไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับ Apple นะคะ
ใช่ คือเรารายงานมาก่อนหน้านี้นะคะว่ากว่าจะเป็น
ค่ะ แอป
สมาร์ทโฟนหรือมือถือหนึ่งเครื่องจำได้ไหมว่ามันจะมีชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆนอกจากชิปแล้วอ่ะแค่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
หนึ่งอันค่ะ ค่ะ
ตะขอเขาเรียกว่าอะไรนะคือแบบว่าแค่แบบ
อ่า กลไกในการเกี่ยวสิ่งต่างๆเข้าด้วยกันเนี่ย
กลไก ทุกอย่างมันมาคนละที่กันหมดเลยนะและคือถ้าสมมติย้ายกลับมาสหรัฐเองเนี่ย
ใช่ ค่ะ
คือโอ้โหห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดอ่ะมันเปลี่ยนไปดังนั้นเนี่ยมันมีต้นทุนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วหลังจากนั้นคืออะไรคะสินค้าที่ขายในสหรัฐ
อืม ค่ะ ค่ะ
คนอเมริกันเนี่ยชาวอเมริกันน่าจะต้องเสียตังค์เพิ่มมากขึ้นเงินเฟ้อเพิ่มมากขึ้นไหมแต่ที่แน่ๆเนี่ยกระทบต่อ
อืม ค่ะ
กระเป๋าเงินของตัวเองแน่นอน
นั่นสิ คือจะให้ทำได้ไหมทำได้ธุรกิจก็พยายามทำอยู่
ทำได้
แต่จะให้ทำปุบปับเนี่ยมันไม่ได้ มันต้องใช้เวลาเนี่ย3-5 ปีเนาะ อาจจะต้องให้เวลามากขึ้นกว่านี้หรือเปล่าอย่างไรนะคะพิจารณา
ใช่ คือ เรารายงานเรื่องของราคา
อืม
iPhone ปรับเพิ่มขึ้นมาหลายครั้งนะแต่ครั้งนี้ดูมันใกล้มากเพราะว่าถ้าภาษีนี้เกิดขึ้นมันคือ1
ค่ะ
มิถุนายนนี้
ค่ะ
ดังนั้นต้องติดตามว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป
คุณผู้ชมในช่วงเวลานี้เราไปพักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าติดตามกันหน่อยใกล้ๆคุณทรัมป์เลยไปดูคุณอีลอน
ค่ะ
มัสก์กันบ้างนะสำหรับรายนี้ก็ลดบทบาทลงนะคะสำหรับโดชนะคะ
ช่วงนี้ยังไง ค่ะ
ก็หันมาให้ความสำคัญกับธุรกิจเพิ่มมากขึ้นล่าสุดก็ประกาศหนึ่งย้ำออกมาอีกแล้วน่าจะทำให้นักลงทุนของบริษัทเขาใจชื้นกันเลย เขาบอกว่าอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าอัปเดตกันหน่อยค่ะ
ไม่มีสัญญาณเลยอะ
กันทุกช่องทางเลยทั้งที่ Facebook YouTube TikTok เช่นเคยนะคะ
นี่ใน YouTube นะคะถามว่า DIY สัญชาติอะไรแม่เปิดมาไม่ฟังไม่ทันตอนแรกอะสิแอมมี่ตอบไปสิ
มาเลเซียค่ะไม่ใช่สัญชาติไทยนะ
ไม่ใช่นะ <laughs> คือเป็น DIY เนี่ยตอนนั้นเนี่ย100 สาขา500 สาขาเขาจะแบบโอเคว่าเขาขยายเพิ่มมากขึ้นตอนนี้คือทะลุ1,000 สาขา ซื้อโฆษณาได้แต่กำลังจะบอกว่า <laughs> เราอะไป
<laughs> เราทำกราฟิกสวยด้วยนะเมื่อกี้
<laughs> เรากำลังจะบอกว่าเราเข้าไปนี่ไม้แขวนเสื้อฉันก็ซื้อที่นี่
อ๋อค่ะ
คือเนี่ยแล้วก็ไอ้ที่หนีบเนี่ยก็ซื้อที่นี่
เออ
แล้วก็หูฟังเนี่ยก็ซื้อที่นี่
แรกๆอ่ะก่อนจะมีมิสเตอร์.ดีไอวาย เลยนะแอมซื้อร้านแบบ60 บาทร้าน
ไดโซไดโซ
ไดโซต่างๆแต่กลายเป็นว่าพอมามิสเตอร์.ดีไอวาย เนี่ยมันมีบางอย่างมันถูกกว่า60 บาทอีก
จริง
มันก็เลยกลายเป็นว่าดึงดูดอยู่นะ
คือเนี่ยหลายอย่างที่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าในระดับฐาน กลุ่มเป้าหมายของที่มิสเตอร์.ดีไอวาย
ค่ะ
เขาบอกแล้วว่าคืออ่ะกลางถึงล่างแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยคราวนี้กลางถึงบนก็เริ่มมีมาแล้วนะคะเพราะว่าเพนว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเพนย้ำอยู่แล้วว่ามันคือความหลากหลายเข้าไปไม่หยิบ
อ่า โอเค
ไม่หนึ่งก็สองอย่างต่ำล่าสุดที่หยิบเป็น 10เลยอะ
ค่ะ คือกะจะไปซื้ออย่างเดียวสุดท้ายได้พ่วงมาเต็มไปหมดเลย
ได้พ่วงเพราะด้วยความที่แบบว่าคุณก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของราคาและคุณภาพมันก็ต้องไปควบคู่กันแต่บางอย่างเราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะทนไง
ระหว่างทาง ค่ะ อืม อืม อ๋อ
เข้าใจป่ะ บางครั้ง
ดันทำถึงอีก
ดันทำถึงในบางเรื่องนี่ต้องยอมรับบางเรื่องก็ตามราคาก็มันแหมไม่กี่สิบบาทมันจะไปเอาราคาแบบหลักร้อยหลักพันก็ไม่ได้
ค่ะ เข้าใจ เออ
คือเราอะไม่ได้คาดหวังแต่พอมันเกินคาดมันก็เลยเอางั้นไปซื้อใหม่
เออ อ๋อประทับใจกันเนาะ
<laughs> ไปซื้อใหม่เนี่ยหูฟังเนี่ยไม่กี่สิบบาทไปซื้อใหม่
เนาะ อ๋อที่ได้มาจากพี่เพนด้วยใช่ไหมขอบคุณค่ะเออโหทำดีเลยอ๋อไปดูคุณอีลอนมัสก์กันหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ เอามาแจก โอเคขอบคุณทุกช่องทางในการติดตามค่ะ
สนับสนุนโดย True CyberSafe ป้องกันภัยไซเบอร์
คุณอีลอน มัสก์ได้ประกาศว่าจะกลับมาทำงานลุยกับหลากหลายธุรกิจของเขาอย่างเต็มที่นะคะเขาบอกว่าจะให้เวลาทุกวันเลยตลอด
อืม
24 ชั่วโมง
โอ้โห
7 วันต่อสัปดาห์เลยนะคะหลังจากที่เกิดเหตุ
ค่ะ
X ซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียขัดข้องเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้งานทั่วโลกนับหมื่นคนทีเดียวก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่จุดชนวนให้เห็นนะคะว่าเขาต้องให้ความจริงจังกับการบริหารธุรกิจเพิ่มมากขึ้นแล้วล่ะค่ะนี่เป็นประกาศจากฝั่งของคุณมัสก์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะหลังจากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย
อืม อืม
X ที่เดิมคือ Twitter ของคุณอีลอน มัสก์เนี่ยประสบกับปัญหาขัดข้องครั้งใหญ่ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้งานหลายหมื่นรายในสหรัฐอเมริกาและก็ประเทศอื่นๆด้วยอย่างเช่นเยอรมนี สเปน ฝรั่งเศส อินเดีย แคนาดา ออสเตรเลีย และก็สหราชอาณาจักรค่ะโดยในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือช่วง 8:51 น.นะคะมีรายงานปัญหาจากผู้ใช้งานมากกว่า 15,800 ราย ตามข้อมูลจาก downdetector.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ติดตามเหตุขัดข้อง ซึ่งติดตามการหยุดให้บริการโดยรวบรวมสถานะจากแหล่งต่างๆ รวมถึงผู้ใช้ แล้วก็พบว่าจำนวนผู้ใช้บริการ X ลดลงมาเหลือต่ำกว่า 650 ราย ณ เวลา 12:09 น.ค่ะ
คุณมัสเนี่ยได้กล่าวในโพสต์ของ X นะคะว่าจะกลับไปทำงาน 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ แล้วบอกว่าถ้าเป็นไปได้นะ จะนอนในห้องประชุมห้องเซิร์ฟเวอร์แล้วก็โรงงานนะคะ โดยต้องโฟกัสหรือให้ความสำคัญกับ X XAI แล้วก็ Tesla เป็นพิเศษ รวมถึงการเปิดตัว Starship ในสัปดาห์หน้า เพราะว่ามีเทคโนโลยีสำคัญมากมาย ที่จะทยอยเปิดตัวด้วยกัน นอกจากนี้คุณมัสค่ะยังประกาศลดบทบาททางการเมือง โดยจะลดการใช้เวลาทำงานใน Doge นะซึ่งก็เป็นโครงการที่เคยนำเสนอเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่ากำลังหันความสนใจกลับไปที่อาณาจักรธุรกิจของตัวเองนะคะ อย่างไรก็ตามทัศนคติทางการเมืองของคุณมัสก์ก็ทำให้เกิดการประท้วงต่อต้านเทสลาในสหรัฐอเมริกาและก็ยุโรป ส่งผลให้ยอดขายตกต่ำมีรายงานนะคะว่ายอดส่งมอบรถยนต์ประจำปีลดลงเป็นครั้งแรกในปีที่แล้วด้วยจำนวนเวลาที่คุณมัสเนี่ยดึงไปจากเทสลาก็ทำให้บรรดานักลงทุนบางส่วนกังวล เพื่อบรรเทาความกังวลดังกล่าวคุณมัสเลยบอกกับนักลงทุนนะเมื่อเดือนที่แล้วว่าจะลดเวลาที่ใช้กับโดชเหลือ 1-2 วันต่อสัปดาห์ ตั้งแต่พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ไม่แปลกใจ อาณาจักรธุรกิจของคุณมัสเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เราพูดกันหลายครั้งเนาะว่าเข้าไปสนับสนุน รัฐบาลคุณทรัมป์เอ๊ะมันน่าจะดีไหมไหนๆพูดทำธุรกิจแล้วก็รัฐบาลก็ควบคู่กันไปด้วย
ค่ะ เออ ค่ะ
มันได้แค่ตอนแรก
น่าจะเกื้อหนุนกันหรือเปล่า
ใช่ตอนหลังก็คือร่วงหมดนะแล้วกลับกลายเป็นว่าส่งผลกระทบทั้งต่อตัวคุณมัสเองแล้วก็ภาพลักษณ์ของแบรนด์ธุรกิจทั้งหมดนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเราได้เห็นคือเทสลา
อืม
ยอดขายลดลงโดยเฉพาะยุโรปนะเห็นได้ชัดเจนแล้วพอ X มา X หรือว่า Twitter เดิมนะมีปัญหาโอ้โหยอดเหลือหลักร้อยนี่ไม่ได้นะ
ค่ะ
สุดท้ายคุณมาร์คบอกว่าไม่ได้แล้วต้องประกาศความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนนะ
อืม
ว่าตกลงเนี่ยเดี๋ยวฉันจะกลับมา 24 ชั่วโมง 7 วันนี่คือเขาไปทำอะไรอะคะ
ค่ะ คือดูข่าวเนี้ยนักลงทุนดีใจนะแต่รู้ไหมที่ใครขนลุก
ดีใจ ใครคะ
พนักงานสิคะ <laughs> คือกลับมาทั้งกินทั้งนอนที่ทำงานแล้วยังไงล่ะจะต้องไปไล่บี้จากพนักงานแน่นอนนะ
อ๋อ จำได้ เพราะว่าจำได้ว่าคุณมาสเองบอกว่าถ้าเขากลับมาทำงานแล้วเนี่ยลูกน้องก็ต้องทำงานด้วยแต่ใครจะไหว
ค่ะ
24 ชั่วโมง 7 วันแต่ที่แน่เขาเลิก
ค่ะ
work from home นะ
อืม
ทุกคนต้องกลับมาทำงานที่ออฟฟิศ
ใช่ คือตอนแรกเนี่ยคนที่ประสบภัยน่าจะเป็นกลุ่มของพนักงานของโดชพนักงานของรัฐบาล
ค่ะ ใช่ใช่
แต่ตอนนี้กลายมาเป็นพนักงานของบริษัทในเครือของคุณอีลอน มัสก์แล้วนะคะ ที่น่าจะต้องกลับมาบู๊กันหนักไปตามๆกันละค่ะ เอาล่ะพาคุณผู้ชมปิดท้ายวันนี้ดูข่าวสารภาคยานยนต์กันหน่อยกับข่าวคราวของยานยนต์จากจีนอย่าง Xpeng นะคะ ที่ล่าสุดนี้ถึงแม้จะมีการประกาศค่ะผลประกอบการก็ มีรายได้และก็กำไรที่เติบโตขึ้นในช่วงไตรมาสที่ 1 ของปีนี้นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าดูโดยรวมแล้วเนี่ยปรากฏว่ายังขาดทุนอยู่ยังไม่สามารถที่จะพลิกฟื้นกลับมาทำกำไรได้นะคะท่ามกลางสภาวะการแข่งขันของตลาดยานยนต์ที่ร้อนระอุนะคะ
อืม อืม
โดยเฉพาะกับค่ายจีนด้วยกันเองนี่แหละค่ะ ทั้งค่ายจีนที่เป็นรถยนต์ตลาดที่ครองตลาดอยู่แล้วเป็นเจ้าตลาดหรือว่ารายใหม่ๆที่เพิ่งเกิดขึ้นก็ตามนะคะ
อืม
ดูสถานการณ์ของ Xpeng กันหน่อยนะคะบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนที่ได้รายงานผลประกอบการไตรมาสแรกของปีนี้ ออกมานับว่าดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ ก็ส่งผลให้ราคาหุ้นของบริษัทในตลาดสหรัฐพุ่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง โดยรายได้ในช่วง 3 เดือนแรกของปีอยู่ที่ 15,800 กว่าล้านหยวนนะคะ หรือประมาณ 2,118 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็เพิ่มขึ้นมากกว่า 140% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามบริษัทยังคงขาดทุนอยู่ที่ 660 ล้านหยวน แม้จะน้อยกว่าที่คาดการไว้ 1,400 ล้านหยวน และก็น้อยลงจากปีที่แล้วด้วยค่ะ
Xpeng ระบุว่าไตรมาสที่ 2 ของปีนี้น่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นต่อเนื่องอยู่ระหว่างที่ 17,500 ล้านหยวนถึง 18,700 ล้านหยวน และก็คาดว่าจะส่งมอบรถได้ระหว่าง 102,000 ถึง 108,000 คัน ซึ่งเติบโตเกือบ 250% จากปีที่แล้วแม้ตัวเลขเหล่านี้ดูเป็นสัญญาณบวกนะคะ แต่ว่า Xpeng เองยังต้องเผชิญแรงกดดันอย่างหนักจากการแข่งขันในประเทศ ซึ่งก็มีคู่แข่งทั้งหน้าใหม่นะอย่างเสี่ยวหมี่ที่เริ่มเข้าสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้า และแบรนด์ใหญ่อย่าง BYD เองค่ะที่ครองส่วนแบ่งการตลาดอยู่แล้วด้วย ในปี 2023 Xpeng เคยเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตที่ชะลอตัว และการขาดทุนอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามบริษัทก็พยายามฟื้นตัวนะคะด้วยการเปิดตัวรถรุ่นใหม่หลายรุ่น ทั้งในกลุ่มตลาดทั่วไปและก็ระดับพรีเมียมด้วย ปีนี้ Xpeng เองส่งมอบรถได้มากถึง 35,045 คัน ในเดือนเมษายน นับเป็นเดือนที่ 6 ติดต่อกันค่ะ ที่มียอดส่งมอบเกิน 30,000 คัน ถือว่าเป็นสัญญาณฟื้นตัวที่ชัดเจน แต่ก็เอาเข้าที่จริงไม่เพียงพอนะคะที่จะทำให้บริษัทกลับมาทำกำไรหรือว่าดันราคาหุ้นกลับไปใกล้จุดสูงสุดที่เคยแตะไว้กว่า 70 ดอลลาร์นั่นเองล่าสุดราคาหุ้นของ Xpeng เองเพิ่งกลับเพิ่มขึ้นมาเกินระดับ 15 ดอลลาร์ต่อหุ้น ซึ่งเป็นราคาตอนเข้าตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กในปี 2020 แต่ยังถือว่าห่างไกลจากระดับสูงสุดมากนะคะ ในระยะสั้นเอง Xpeng ยังคงต้องพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการทำกำไรท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือด และก็รักษาแรงส่งด้านยอดขายให้ต่อเนื่องในตลาดที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ
มีทำตลาดในไทยด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ยอมรับว่าสถานการณ์ก็ไม่ง่ายนะทั้งที่บ้านเกิดเองทั้งที่ต่างประเทศด้วยนะคะ
ใช่ ไม่ง่าย
ดูอย่างเพื่อนๆสิ โอ้โห เสี่ยวหมี่โตไวมากน่ากลัวเลย
ตัวไวน่ากลัวคืออยู่ดีๆเนี่ยเราเคยพูดว่าขายตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบน่ะไม่เกินจริงเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเสี่ยวหมี่แล้ววันนี้เนี่ยพอเขาเปิดตัวเสี่ยวหมี่ S7 ถ้าจำได้โอ้โห มามืดมากคือหมดแล้วก็มีคนจองเยอะมากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องดูยอดขายว่าเป็นอย่างไรหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเหมือนกันคือตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีความเรื่องความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ดังนั้นต้องติดตาม Xpeng เองว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าในตลาดจีนเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของโลกเหมือนกันเรื่องของยานยนต์นะแล้วในตัวของประเทศเองเนี่ยอย่างที่เมื่อสักครู่เนี่ยบอกแล้ว
ค่ะ
BYD ตอนนี้ครองเบอร์หนึ่งและที่สำคัญคือเขาไม่ได้ครองเบอร์หนึ่งแค่ในจีนไงเขาครองไปทั่วโลกตอนนี้
ใช่ อืม ค่ะ
นำเทสลาไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เพนว่าปีนี้และปีหน้าต้องดูกลยุทธ์ในการทำธุรกิจของค่ายรถยนต์โดยเฉพาะค่ายจีนจะเป็นอย่างไรเขาไม่ใช่แค่อยู่ในประเทศแล้วไง
ค่ะ อืม ค่ะ
เขารุกไปตลาดทั่วเลยและที่สำคัญเข้าไปยุโรปด้วยนอกจากเอเชียเนี่ย
อืม ใช่ค่ะแต่ Xpeng ก็มีสัญญาณเติบโตดีขึ้นนะคะรายได้เติบโตขึ้นเดี๋ยวรอดูกันต่อค่ะว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนสำหรับตัวเลขของปีนี้นะนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในการตลาดเงินล้านประจำวันนี้ค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมเลย
ค่ะ
11 นาฬิกาวันนี้แอมมี่คุณเพนพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online